สวัสดีครับวันที่สองเมษายนสองห้าหกห้า
อึบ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  สวัสดีจ้า ที่นี่สวนป่าตะหมอนะคะ มีต้นกล้าค่ะ เป็นตลาดนัดไม้ฮวงหัวลี่ค่ะ เป็นยอดที่มีผู้โอนจองจ่ายมาแล้วทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นท่านใดอยากได้ต้นกล้าค่ะ ไปปลูกไว้ในบริเวณบ้านสิบต้นยี่สิบต้นค่ะ โอนได้เลยนะคะ ท่านจะได้รับต้นกล้า มาวันนี้สวยไปทุกรอบทุกรอบนะคะอยากให้ท่านเห็นค่ะว่าต้นกล้านั้นสวยเติบโตงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะชูช่อเป็นฉัตรเป็นฉัตรขึ้นอย่างนี้ค่ะ
พร้อมเดินทาง
พร้อมเดินทางค่ะ
เดินทางมารวยนะครับ
อ๋อมันสีเป็นอย่างไรนี่สี ใช่ใช่
สวยไหมครับต้นกล้าเราสวยไหม
ครับ
ยังไงน้องแจ็ค ถูกใจหรือยังถูกใจไหม
สวยมากเลยค่ะ
คนเลี้ยงก็สวย
คุณเรียงก็สวยค่ะ อาจารย์สองร้อยสามสิบต้นนั่นนี่
ห้าสิบค่ะ
เป็นสองร้อยห้าสิบแล้ว โอ้โห จ่ายสดเพิ่มอีกยี่สิบต้น เอส เอส เจ วิทยาดาสองร้อยห้าสิบต้น เย้ เอส เอส เจ พิชัยปทุมมา เย้ อีกเจ็ดสิบต้นนะคะ วันนี้สุดยอดมาก ใครไม่เป็นผมเป็นครับ เอส เอส เจ ป้ายแดงสำหรับ เอส เอส เอ สาวสวยค่ะ น้องอิมของเรา อยู่ในครอบครัวของคุณโต้งกับคุณก้อยนะคะ เอส เอส เจ พัฒนพลเพลงน้ำคำค่ะ ด้านนี้ เอส เอส เจ กิตภาสกิตสมนึกแน่และ เอส เอส เจ บัญชาเพชรงาม ด้านบนเป็นคณะที่ปรึกษาของเรานะคะนำโดยท่านที่ปรึกษาวิเศษสินคำรังสี และที่ปรึกษาเบื้องทิพย์ศรีพุทธา ทีมสต็อกของเรานะคะ ดูแลต้นกล้าไม้ฮวงหัวลี่ต้นพันแสน ของเราค่ะ หลายคนถามหาพันแสนคืออะไร ก็ถูกพันต้นไงคะ เราก็เห็นเงินพันแสน เย้